มาเฟืองจ้ะเพื่อนๆนี่ มาเฟืองนี่ ลูกกำลังดกเลยเพื่อนๆกำลังสุก ออกดอกเต็มเลยนี่จ้ะนี่ ดอกเขาก็สวยด้วยนะชมพูอมม่วงเพื่อนเอ้ยนี่ ดอกเขาสวยจัง ทางโน้นสุกมีอยู่ มีอยู่สองลูกบ่หรือว่ายังไงนี่ ดอกเขาสวยเนาะ ดอกมะเฟืองมันคืองามแท้แน่ ชมพูอมม่วง เนาะดอกงามงามเนาะ ดอกมะงาห้ำเทละ นี่ แต่ก่อนเห็นเยอะอยู่นะแต่นี่มีอยู่สองลูกแสดงว่า เก็บไปกินหมดแล้วบอกมีอยู่แค่นี้แหละเพื่อน ว่าดกกันนี่มีอยู่สองลูกนี่แหละ มีอยู่สองลูก ขอบคุณนะจ๊ะ แต่มะละกอนี่ดกมาก ดกดกเพื่อนๆจ๋านี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะหนึ่งก็ใส่แต่อันนี้ใส่แต่ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายใส่ตรงนี่ตรงกกเขาเนี่ยก็รดน้ำ ผลผลิตที่ได้มาเพื่อนๆดู ดกไหมเอ่ย ดกมากเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เต็มเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆด้วยนะ เก็บไปแกง เก็บไปตำส้มตำนี่ได้เลยเพื่อนๆดกมากจ้าอุ้ยต้นนี้ยังมีกี่ลูกโอ้ยเยอะอยู่ ต้นนี้รู้สึกจะเยอะว่ามันดกมากเลยเพื่อนดู วันนี้พาชมสวนจ้ะ ทางนู้นก็มีอยู่ต้นหนึ่งเพื่อนๆทางนู้น ต้นสองต้นก็ออกลูกเหมือนกันมะละกอฝั่งนู้นดกมากดกเหมือนกันจ้ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า